ก็อย่างที่หนึ่งนะถ้าเราใช้เศษอาหารเลี้ยงไก่นะก็ต้องดูว่ามันปนเปื้อนไหมปนเปื้อนสารเคมีหรือเปล่าแล้วก็สะอาดพอจะรับประทานได้หรือเปล่านะฮะส่วนที่2ก็คือเมื่อเริ่มไก่ให้ผลผลิตเนี่ยควรจะเสริมพวกเปลือกหอยนะครับหรือว่าหินเกล็ดนะครับหินเกล็ดเล็กๆกันนะให้ไก่กินเพื่อเป็นการเสริมแคลเซียมนะครับเพราะว่าไก่ต้องดึงแคลเซียมมาสร้างเปลือกอยู่ตลอดถ้าเราไม่เสริมเนี่ยไก่อาจจะกระดูกกรอบนะครับหรือว่าให้เปลือกไข่ที่ไม่สวยก็ได้นะครับส่วนที่3ก็คือควรให้หญ้าสดนะครับหรือว่าพืชตระกูลถั่วมาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อเสริมวิตามินเสริมโปรตีนให้ไก่ได้นะครับพวกแหนแดงอะไรอย่างเงี้ยก็เสริมเข้าไปได้นะครับส่วนทิปที่4ก็คือควรจะต้องมีน้ำสะอาดนะครับเอามาวางไว้ให้ไก่กินอยู่ตลอดเวลานะถ้าไก่หิวไก่จะได้มากินมันจะได้ไม่เครียดนะครับแล้วก็ถ้ามันร้อนเองเนี่ยมันก็ได้มากินเพื่อไม่ให้มันปรับอุณหภูมิในร่างกายของไก่ได้5นะถ้าผู้เลี้ยงผสมอาหารให้ไก่กินเองนะหรือว่ามิกสูตรเอาของสดมาให้ไก่กินเนี่ยควรจะทำแค่พอดีเป็นมื้อๆไปนะไก่เพราะว่าอาหารเนี่ยถ้าเรามิกเองมันจะมีความชื้นอาจจะเกิดเชื้อราได้หรือว่ามันจะบูดเน่าได้ถ้ามันเกินเวลาไก่กินอาหารที่บูดเน่าไปเนี่ยมันจะมีผลต่อไก่แน่นอนอย่างน้อยก็อย่างมากก็คือท้องเสียและสุดขีดเลยอย่างต่ำๆก็คือหยุดให้ผลผลิต ไปได้นะฮะและนี่ก็คือ5ทิปที่เอามาฝากกันนะครับวันนี้พ่อเลี้ยงไปแล้วครับสวัสดีครับ